5 second only elephant greeting to you all. ตั้งกล้องถ่ายรูปได้ 5 วินาที ช้างสวัสดีพร้อมกันนักเรียนช้างพร้อมศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Welcome to Thai Elephant Conservation Center. Talking about the elephant, we can let them go to school and train them to use the command, adjust behavior, and it's good.
แม่ไปก่อนเลยครับ อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย อ้าว หรือแม่จะชิดในโอ้ อ่ะตะวันขยับแม่ขยับไปชิดนู่นเลย มา
อ๋อหรือว่าให้น้องนั่งริมนี้ก็ได้นะผู้หญิงเอ้ยหรือว่าตะวันไปนั่งตรงนี้ ไม่ได้ อ๋อได้
อ่ะ ไปยังไงเอ่ยตะเหนือยืนเลยยืนข้ามไปเหยียบ
แล้วเหนือยืนตรงนี้ยืนระวังตกระวังตก
แม่เกาะไว้แม่เกาะลูกสิ
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
เออ
อ่า
แม่พลอยบ๊ายบาย อ่ะไม่ไปไม่เดิน <laughs> เดินเร็วเดินเร็ว สงสัยหนักแม่พลอยแน่เลย ไปแล้วนะครับ เขาจากเราไปแล้วนะครับเขาได้เดินทางไกลแล้วนะครับ บ๊ายบายมาแล้วครับเขากลับมาแล้ว สนุกไหม จมน้ำด้วยเหรอ จริงเหรอ
ตอนแรกบอกร้อนก็เลยขอร่มพี่เขา
โอ้โหมีร่มด้วยอยู่คนเดียวเลย
แล้วเหนือบอกร้อนมากเลยพี่เขาเลยมีร่มนะ เขากินหญ้าอยู่
รอคิวช้างติดโทษที
ตัวนี้40เท่าไหร่นะคะ43แล้วนะ
โอ้ยอายุเท่าคุณเลยเป็นไงบ้างดาวเหนือสนุกไหม
พาลงน้ำแบบ
แล้วเหนือให้พี่ขอลูกแล้วเหนือให้พี่ขอ
เหรอ เอาให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเออ
นี่
พี่ตะวันลงมาอย่าปีนลูกไม่ใช่ลิงลูกลงมาเร็ว ลงมาลงมาเออ เป็นไงบ้างตะวันสนุกไหม
สนุก
มีอะไรบ้างข้างใน
มีน้ำ
มีน้ำด้วยเหรอ
นี่ทำไมอ่ะ
ตกใจ
พ่นเหรอ
อ้าวปาแม่เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
โอเคปิดเลยจะปิดคลิปแล้ว
แล้วเหนือปิดแม่รัดลูกนี่แบบแข็งมาก
ปิดคลิปเร็ว แม่ปิด อ่ะปิด
สนุกมากเขาพาลงน้ำด้วย
เดี๋ยวเขาจะรับคนอื่นแล้วอ่ะปิดคลิปก่อน
ปิดยังไงอ่ะ
ปิดเลย